พ่อตุ๊กแกผี พ่อตุ๊กแกผี
ฮะ อะไรนะ
ผีหนูเขียนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วมันก็เห็นเลยตุ๊กแกผี
อะไรนะ
ตุ๊กแกผี
ตุ๊กแกผี
ใช่ใช่ใช่
อ๋อผมก็เจอตุ๊กแกผีนี่ ไหนไหน เฮ้ยตุ๊กแกผีจริงด้วย อืม โอ้ใช่ โอ้ตุ๊กแกผีนี่ โอ้ โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย โอ้โห ถ้าเด็กเดินมาเนี่ย ตุ๊กแกผีเนี่ยหลอกเด็กเลยนะเนี่ย ถ้าใครกลัวตุ๊กแกเนี่ยโอ้โห ดูสิเฮ้ยเฮ้ย โอ้มันกัดเด้อ ตุ๊กแกผีเนี่ย โอ้ดูอ่ะเอาสียังอยู่เนี่ย โอ้ย โอ้ยเรามากัดมือนะ โอ้ยตุ๊กแกผีนี่มันจะกัดมือมากนะ ระวังเลยเนี่ย เนี่ย
แล้วตุ๊กแกผีก็เข้าสิง
เฮ้ย
ข้าคือตุ๊กแกผี
เฮ้ยพี่มังกรโดนตุ๊กแกสิงนะ
พ่อก็วิ่งด้วย
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตุ๊กแกผีสิงเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยตุ๊กแกผี เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย โอ้ยกัดมือพ่อแล้วโอ้ยตุ๊กแกผีสิง พี่มังกร โอ้ยยอมแล้วยอมแล้วโอ้ย เฮ้ยตุ๊กแกออกจากร่างแล้วดูสิ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้หนูอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
อืมเฮ้ยตุ๊กแกผีเข้าสิงพี่มังกรนะ โอ้ อันตรายมากนะครับ ต้องไปสัมภาษณ์มันก่อนเป็นยังไงโดนตุ๊กแกผีสิงเข้าเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ฮะ
พี่พ่อลูกบอลเดินได้
เออ โอเค อ่ะบอกกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับตุ๊กแกผีนะครับซากตุ๊กแกผี นะครับ ซากตุ๊กแกผี อยู่ข้างองค์พระสุภัทรบพิตรนะครับ